ท่านด้วยนะครับ นะครับ ทางช่อง NW Realestate เจ็ดแปด นะครับ มีโอกาสนะครับ พาลูกค้ามาดูบ้านนะครับ เลยมาถ่ายทำนะครับบรรยากาศนะครับ อของบ้านนะครับ ตำบลพะเนาให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราถ่ายทำนะครับ ตั้งแต่นะครับ ตรงถนนสุรนารายณ์มาจนถึงบ้านนะครับ พาชมไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ขอ พาผู้ชมมาชมภายในตัวบ้านอีกสักหนึ่งคลิปนะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับรับชมโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ บ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ เนื้อที่ หนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ กว้างขวางนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะอยู่ ท่ามกลางเพื่อนบ้านนะครับ หลังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ท่ามกลางเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเคลียร์ริ่งนะครับ ถ้ามีหากมีการเคลียร์ริ่งแล้วก็ จะสวยงามนะครับ หน้าบ้านเราติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านนี้เลยนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือตัวถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ตรงทางเข้านะครับ ถนน เพชรมาตุคลานะครับผมก็สามารถเดินทางเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ผมก็สะดวกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายใน ตัวบ้านกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อเดินเข้าตัวบ้านทางนี้มาแล้วนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ยครับก็จะเจอกับต้น หูกระจงนะครับ หรืออ ที่ทางบ้านเรานะครับ เรียกต้นแผ่บารมีนะครับผมสามต้นนะครับ สวยงามนะครับ หากโตขึ้นนะครับ เราก็จะแผ่บารมี ตัวบ้านนะครับ ให้ ร่มรื่นนะครับ ร่มเย็นนะครับผมเนื่องจากว่าต้นแผ่บารมีนะครับ หรือหัวจงนะครับ จะบานออกนะครับ เป็นเหมือนกับร่มนะครับร่มเงาให้ตัวบ้านนะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็กว้างขวางครับ สามารถนะครับที่จะทำเป็น สวนหย่อมหรือ ปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้คือประตูเลื่อนหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ครับเป็นประตูเลื่อนอย่างดีครับ หน้าบ้านนะครับ เป็นไม้ระแนงนะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในพื้นที่นะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับ ก็จะรูปแปลงครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สวยงามนะครับ ผมโทษทีนะครับ เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ มีรั้ว กำแพงล้อมรอบแล้วอย่างดีนะครับ ด้านนี้นะครับ ถ้าเข้ามาจากตัวบ้านนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นกำแพงสูงประมาณนี้นะครับ มองด้วยสายตาแล้วก็จะน่าประมาณสักเมตรสองเมตรได้นะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินนะครับ นี่กว้างขวางเลยนะครับ ภายในนะครับ ก็จะปลูกต้นไม้นานาชนิดไว้เลยนะครับผมส่วนด้านนี้คือตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ อ่า เนื้อที่นะครับ เนื้อที่นะครับ พื้นที่นะครับ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลพะเนานะครับ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็กว้างขวางมากเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ปลูกต้นไม้นะครับในนานาชนิดเลยครับ ด้านหน้ารั้วด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ แหมปีนี้ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ เป็นมะม่วงออกดอกแล้วนะครับผม ออกดอกแล้วเมื่อดอกร่วงนี้ก็จะติดผลเลยครับ ต้นนู้นนะ อุ้ยต้นนู้นติดติดผลแล้วนะครับ มะม่วงต้นนู้นติดผลแล้วนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่เรานะครับ แปลงใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็คือรั้วหน้าแปลงที่ดินครับ ที่ติดกับถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นรั้วระแนงนะครับ อย่างดีเมื่อเคลียร์ริ่งตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะโล่งนะครับ โปร่งสบายนะครับ นี่มะม่วงนะครับ เริ่มออกดอกนะครับ เนี่ยพอเขาสลัดดอกนะครับ สลัดดอกแล้วก็จะได้ผลประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ครับ กำแพงด้านนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สูงประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นครึ่งปูนนะครับ ครึ่งลวดหนามนะครับ ยาวตลอดถึงด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังแปลงที่ดินพร้อมกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับมาพาลูกค้ามาดูบ้านหลังนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราไลฟ์สดตั้งแต่การเดินทางนะครับ ตั้งแต่ถนนสุรนารายณ์นะครับ สองห้า สองศูนย์ห้านะครับ ผ่านมาถนนสองสองหกนะครับ ราชสีมาโชคชัย แล้วก็มาถึงตรงแยกหัวทะเลนะครับ เลี้ยวซ้ายถนนเพชรมาตุคารานะครับ แล้วก็ตรงเข้ามาถึงบ้านนะครับ คลิปที่แล้วเราถ่ายทำให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับจะถ่ายทำให้ดูในพื้นที่นะครับ โดยละเอียดนะครับผมก็ด้านนู้นนะครับเป็นกำแพงนะครับ ติดกับ พื้นบ้านนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็น กำแพงรั้วลวดหนามนะครับ ครึ่งปูนครึ่งลวดหนามครับ ติดกับที่ดินแปลงของเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวานะครับ มีน้ำมีไฟนะครับ พร้อมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมด้านหลังแปลงที่ดินสักนิดนึงนะครับผม ด้านหลังแปลงที่ดินก็เป็นกำแพงล้อมรอบนะครับ บ้านบ้านหลังนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้พร้อมสิ่งปลูกสร้างแปลงนี้นะครับ มี รั้วแล้วนะครับ รั้วล้อมรอบแล้วทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับ ปลอดภัยนะครับ ใกล้เมืองใกล้ชุมชนนะครับ จากตรงนี้นะครับ มาอยู่ไม่ไกลนะเขตนิคมอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับ แล้วก็แยกหัวทะเลนะครับ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดนะครับ ตรงถนนเพชรมาตุคลานะครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับ หาของทานง่ายนะครับ หรือออกไปหน้าหมู่บ้านนิดนึงครับ ตรงบ้านพะเนาเนี่ย ก็จะมีร้านค้าสะดวกซื้อของชาวบ้านนะครับ จำหน่ายอยู่นะครับ ผมมีตลาดนะครับ ก็หาของทานง่ายนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ค่าคลิปที่แล้วนะครับ เรามาถ่ายทำตอนคืนลูกค้าสามารถเลื่อนไปดูได้นะครับ ก็จะมีบรรยากาศในช่วงเวลากลางคืนให้ได้ชมครับ ไม่เปลี่ยวครับ มีผู้คนพลุกพล่านนะครับ อยู่สบายเลยครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เงียบสงบนะครับ ปลอดภัยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราพาชมด้านหลังแปลงที่ดินสักนิดนึงนะครับผม ตรงนี้คือด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นต้นไผ่หนึ่งต้นนะครับผมสูงๆอย่างนี้นะครับ ให้ความร่มเย็นนะครับร่มรื่นนะครับผมเหมาะกับทำเป็นที่พักอาศัยจิบกาแฟยามเช้านะครับ ได้เลยครับตรงนี้นะครับ อากาศเย็นๆส่วนด้านหลังเนี่ยก็ติดกับพื้นที่เพื่อนบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้านในของตัวบ้านนะครับ คลิปที่แล้วนะครับคลิปนู้นนะครับ เราไม่ได้ถ่ายทำให้ดูชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะ พาชมด้านในตัวบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ภายในตัวบ้านก็จะเจอหนึ่งห้องโถงนะครับ ตรงนี้ครับเป็นห้องโถงนะครับ เป็นห้องโถงนะครับ เพดานสูงนะครับ สามารถ ทำเป็นพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ได้มากมายเลยนะครับผมก็เก็บของหรือทำเป็นพื้นที่สันทนาการห้องครัวนะครับ ห้องเก็บของนะครับได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ สามารถต่อเติมเพิ่มเติมนะครับรีโนเวทเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะสามารถ ทำเป็นที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยต่างๆ มากมายนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่นอกตัวบ้านนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ทางท่านเจ้าของนะครับ แจ้งว่าติด เครื่องทำน้ำน้ำอุ่นให้แล้วหนึ่งเครื่องครับ เป็นเครื่องใหม่นะครับนี่ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมฝักบัวครับใหม่นะครับ ตอนนี้อากาศในจังหวัดนครราชสีมาก็หนาวอยู่นะครับ ก็มี พื้นที่นะครับใช้สอยกว้างขวางมีท่านผู้ชมนะครับทักมานะครับว่าเนื้อที่เท่าไหร่นะครับแจ้งเลยนะครับ เนื้อที่ ของบ้านหลังนี้ครับหนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ ขายที่ดินพร้อม สิ่งปลูกสร้างนะครับ เนื้อที่หนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ อยู่ตำบลพะเนานะครับอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม เนื้อที่หนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ ติดถนนสา สาธารณประโยชน์นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูข้างใน ตัวบ้านกันนะครับ เป็นบ้านนะครับ สไตล์เพิงพักนะครับหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราไม่ได้ชมโดยละเอียดด้านด้านในครับ ตอนนี้ขออนุญาตทางเจ้าของนะครับถ่ายทำข้างในให้ได้รับชมกันนะครับ ข้างในของตัว ห้องนอนนะครับ ก็จะ เป็นห้องนอนนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเพดานสูงนะครับผมเพดานสูงนะครับแล้วก็มี มุ้งลวดเหล็กดัดนะครับทีนะครับหากเสียงกล้องนะครับ มีมุ้งลวดเหล็กดัดทั้งหมดนะครับสามบานนะครับ ติด ด้านหลังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ก็คือ ด้านทางฝั่งห้องเก็บของนะครับผมก็เพดานสูงนะครับ เดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินระบบไฟเรียบร้อยนะครับ เป็น ระบบ Safety Cut ครับนี่ครับเป็นกล่อง Safety Cut อย่างดีเพดานสูงนะครับผม สวยงามนะครับมากๆเลยนะครับผมอ๋อมีท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่งสอบถามมาว่าตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาเท่าไหร่นะครับผมกะในระยะการเดินทางนะครับจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมนะครับถึงตัวบ้านนะครับถึงตัวอำเภอพะเนานะครับก็ประมาณประมาณการอยู่ที่สิบสี่กมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมจากอนุสาวรีย์นะครับแต่ว่าจากทะเลก็ไม่ถึงนะครับประมาณ ห้าหก โลนะครับผมก็ถึงนะครับตัวบ้านถึงถนนเพชรมาตุคารานะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง กมเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับออกไปนะครับนิดออกไปนิคมอุตสาหกรรมได้นะครับออกไปห้างสรรพสินสรรพสินค้าได้ครับบิ๊กซีโลตัสนะครับได้หมดนะครับแล้วก็ใกล้มหาวิทยาลัยด้วยนะครับผมอ่าเป็น มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานนะครับ ทางถนนสุรนารายณ์นี่ก็ใกล้อยู่เหมือนกันนะครับเรามาดูที่ระบบน้ำกันสักนิดนึงครับไม่รู้ว่าระบบน้ำแรงไหมครับเดี๋ยวเรามาเปิดให้ชมกันเลยนะครับผม โอ้แรงอยู่นะครับแรงอยู่นะครับน้ำใสด้วยนะครับเพราะว่าใช้ เป็นระบบน้ำประปานะครับเป็นระบบน้ำประปานะครับก็มีปั๊มน้ำตรงนี้ครับด้านด้านหลังเนี่ยครับเป็นปั๊มน้ำนะครับหนึ่งปั๊มพร้อมทั้งถัง ครับหนึ่งถังถังขนาดใหญ่นะครับผมตรงนี้ครับหนึ่งถังนะครับก็พื้นที่ด้านหลังนะครับก็สามารถใช้ทำประโยชน์ได้อีกมากมายเลยครับกำแพงด้านนี้สูงหน่อยนะครับผมสูงหน่อยนะครับติดกับบ้านเพื่อนบ้านทางด้านนี้นะครับสูงหน่อยนะครับแล้วก็ สามารถเดินได้รอบตัวบ้านนะครับสามารถเดินได้รอบตัวบ้านเลยพื้นที่กว้างขวางนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังตัวบ้านสักนิดนึงขออนุญาตปีนขึ้นตรงนี้นิดนึงให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าพื้นที่ข้างเคียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ๋อพื้นที่ข้างเคียงนะครับก็เป็นอ่าไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมนะครับก็เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้ครับก็ไม่เปี่ยวแน่นอนนะครับไม่เปี่ยวแน่นอนครับมีน้ำมีไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังพื้นที่นะครับให้ดูอย่างละเอียดนะครับด้านหลังด้านหลังนะครับก็มีตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าอีกสักนิดนึงนะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่ คลิปที่แล้วนะครับที่เราถ่ายทำจากถนนสุรนารายณ์นะครับวิ่งมาทางถนนสองสองหกนะครับราชสีมาโชคชัยแล้วก็เลี้ยวตรงแยกหัวทะเลมาที่ถนนเพชรมาตุลาจนถึงตัวบ้านนะครับลูกค้าสามารถรับชมได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับเนื้อที่นะครับเนื้อที่แปลงนี้นะครับหนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับหนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ อยู่ตรงตำบลพะเนานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับขายถูกนะครับขายถูกมากครับที่ดินแปลงที่อยู่ตรงอำเภอเมืองเนี่ยราคาไม่ถึงล้านเนี่ย หายากแล้วนะครับอันนี้ถูกแน่นอนครับถูกแน่นอนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือแอดไลน์ ไอ ดี ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ได้เลยนะครับ ที่ไม่สามารถที่แจ้งราคาในคลิปได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยลูกค้าด้วยนะครับ เนื่องจากว่าคลิปนี้จะอยู่ไปอีกนานนะครับ ถ้ามีการลดราคาหรือเพิ่มราคาก็จะไม่สามารถแก้ไขได้เพิ่มเติมนะครับเลยไม่สามารถที่จะแจ้งราคาในคลิปได้ ลูกค้าสามารถสอบถามได้หรือดูตรงคอมเมนต์หรือดูตรงข้อมูลของแปลงที่ดินที่ผมลงไว้ ด้านล่างของคลิปได้นะครับ เดี๋ยว ถ่ายทำเสร็จแล้วครับ จะลง ทางพิกัดพิกัดนะครับ แปลงที่ดินแล้วก็ข้อมูลแปลงที่ดินไว้ให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสงสัยนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามนะครับเข้ามาได้นะครับ หรือแอดไลน์ดีสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมพื้นที่ใดข้างหน้าโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ของตัวบ้านนะครับรูปแปลงนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้านะครับสวยงามเอ้ยโทษทีนะครับติดติดผืนผ้ามากๆนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สวยงามนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ มีกำแพงรอบขอบชิดแล้วนะครับผมสามารถใช้ทำประโยชน์ได้อีกมากมายเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นทางด้านหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถเป็นพัฒนาเป็นอสังหาต่างๆ ได้อีกมากมายนะครับ จะรีโนเวทนะครับทำบ้านเดี่ยวบ้านแฝดหรืออะไรได้มากมายนะครับเพราะพื้นที่เรากว้างขวางอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น พื้นที่เก็บของนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บของนะครับ ที่ทางเจ้าของเดิมนะครับ ได้ทำไว้นะครับ เป็นคร่าวๆนะครับ เก็บของคร่าวๆ แล้วก็เป็น ที่จอดรถนะครับ ตรงนี้คร่าวๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น พื้นที่ใช้สอยนะครับ โอ้โห กว้างขวางมากนะครับ มีกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สามารถที่จะ ทำเป็นพื้นที่ต่างๆได้อีกมากมาย สามารถสร้างบ้านอีกได้ประมาณสักสองหลังได้นะครับ หรือทำเป็น เขาเรียกว่าทำเป็น พื้นที่ทางการเกษตรก็ได้ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ใครชอบปลูกต้นไม้เนี่ย ใครชอบเลี้ยงน้องไก่น้องหมาเนี่ย พื้นที่นี้เนี่ย ดีมากๆเลยครับ เงียบสงบมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวความเปลี่ยวนะครับ เพราะว่ามีบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ สองหลัง สองสามหลังเลยนะครับ แล้วก็บ้านหน้าด้านหน้านู้นเป็นเขตชุมชนนะครับ ตำบลพะเนานะครับ ชุมชนนะครับ หาของทานง่ายด้วยนะครับ ออกไปนี่ก็เจอร้านค้าในชุมชนนะครับ ออกไปอีกหน่อยก็เซเว่นนะครับ ตรงถนนเพชรมาตุคลานะก็เซเว่นแล้วนะครับผม ก็สามารถหาของทานง่ายเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันสักนิดนึงครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถที่ทางเจ้าของเดิมทำไว้นะครับผม เป็นที่จอดรถนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม แล้วก็ ด้านหลังตรงด้านนู้นนะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับผม ราคาถูกมากเลยนะครับ ราคาถูกมากเลย เดี๋ยวเราไปดูน้องแหม่มกันนะครับ ว่าน้องแหม่ม อ่า คุยกับลูกค้าอยู่ไม่รู้ว่าเสร็จยังนะครับ <chuckles>
คุยเสร็จแล
คุยเส้ร็จแล้วนะครับ
วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแหม่ม
ตอนนี้กำลังแหม่มกำลังจะตอบเดี๋ยวแหม่มปิดเสียงแป๊บนึงแหม่มกำลังจะตอบลูกค้า
<chuckles>
เพราะว่ามีลูกค้าแชทแชทสดนะคะ มาสอบถามว่าเนื้อที่เท่าไหร่
อ๋อ
และห่างจากตัวเมืองโคราชกี่กิโลนะคะ
ค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวานะคะ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองโคราชนะคะ สิบสาม กิโลเมตรนะคะ
อ๋อ สิบสาม เหรอคะอืมประมาณการ
ใช่ อ่า ถ้าลูกค้าต้องการแบบทราบข้อมูลตรงไหนลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณนัทอ่ะอาจจะไม่ได้อ่านแชท เพราะว่าแดดสะท้อนมองไม่เห็น
<chuckles> ออกมาข้างนอกแดดสะท้อนหน่อยนะครับ <chuckles>
ใช่ จะมองไม่เห็นนะ
แต่ก็มีเห็นบางท่านนะครับ ก็ได้ตอบไปบางท่านแล้วครับผม
ใช่ขอบคุณมากๆเลยที่ที่สอบถามเข้ามา
ตอบมาแล้ว
คราวนี้เดี๋ยวแหม่มจะเอ่อตอบลูกค้าเข้าไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เมื่อเมื่อกี้พาพาลูกค้าชมทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพื้นเนี้ยถูกมากเลยครับสวยมากนะครับ
บ้านหลังนี้สวยเออถูก
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ลูกค้าทุกท่าน
เดี๋ยวแหม่มพิมพ์บอกลูกค้าว่าเท่าไหร่ใช่
ได้ค่ะที่ตอบว่าที่เมื่อกี้ลูกค้าถามว่า
ราคาถูก
อ่า มี มีบางท่านถามว่าทำไมไม่บอก อ่าราคาเลย
ราคาเหรอ
เนื่องจากว่าคลิปเราทำไลฟ์สดนะครับ
ใช
ว่าอาจจะมี่ราคาลดหรือราคาเพิ่มนะครับเราจะเข้าไปแก้ไขยาก
ใช่
ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถ
อา
อ่า สอบถามมาที่ แอดไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาถาม ถามเราก็ได้นะครับ หรือดูข้างใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างใต้คลิปนะครับ อ่า เป็นข้อมูลพิกัดที่ดินนะครับ ต่างๆนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ ย้ำอีกนิดนึงนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับผม อ่า ใกล้ อ่า เมืองนครราชสีมาครับ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับ เขตอุตสาหกรรมสุรานารีนะครับ ใกล้มหาวิทยาลัยนะครับผม แล้วก็พื้นที่กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ กว้างขวางมากๆเลยนะครับ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม
อ่า นี่นะคะแบบพิมพ์แจ้งลูกค้าไปทั้งหมดแล้วนะคะ
<chuckles>
แต่ว่าจะเป็นชื่อของของแบบอีกชื่อหนึ่งของเฟซ เพราะว่าอันนี้พี่นัทใช้ไลฟ์อยู่เนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
คราวนี้อ่าลูกค้าอยากจะทราบ เดี๋ยวแหม่มอธิบายสำหรับข้อมูลที่สำคัญก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทบทวนตรงร่มนะคะ
ได้ค่ะ
ตรงร่มแผ่บารมี
<chuckles> ได้ค่ะ
อ่า ตรงร่มต้นแผ่บารมี ก็ตรงนี้ดีกว่า อุ๊ย อ่า โอเคนะคะ เมื่อกี้เราเดี๋ยวพี่นัทเก็บโทรศัพท์ให้มันแป๊บนึง ก็คือลูกค้าสอบถามว่าเนื้อที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา หรือ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวานะคะ มีโฉนดคุดแดง นสสี่จนะคะ มีโฉนดคุดแดง นสสี่จ พร้อมโอนเลยนะคะ แปลงนี้ และราคาเนี่ยเราขายถูกมากซึ่งแหม่มพิมพ์เข้าไปในแชทสดเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าห่างจากตัวเมืองโคราชนะคะ แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองโคราช สิบสาม กิโลเมตรนะคะ พี่นัทเราไม่ได้เอาไมค์มาใช้ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ก็คือห่างตัวเมืองโคราชเนี่ย สิบสาม กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีประตูรั้วด้านหน้าตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ มีประตูรั้วด้านหน้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มีกำแพงสูงด้านนี้นะคะ ประมาณ สอง เมตรได้ เป็นรั้วกำแพงปูนนะคะ ประมาณ สอง เมตรนะคะ คือนั่นหมายความว่าแปลงนี้เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า เอ่อ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีปัญหาพื้นที่ข้างเคียงหรือเปล่านะคะ แปลงนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราแบบมีขอบเขตอย่างชัดเจนใช
มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
่ คือเราไม่ต้องแบบ อุ๊ย อันนี้มีต้นไม้ตรงนี้ของเขาหรือของเราอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเรามีรั้วอยู่ในเฉพาะ อ่า ส่วนของบริเวณบ้านเราอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ ลูกค้ามาซื้อแปลงนี้ ลูกค้ามีมะม่วงรับประทานเลยนะคะ
<laughs>
ใช่ มีมะม่วงรับประทานเนี่ยประมาณ สี่ ต้นนะคะ แล้วก็มีต้นสวยงามก็จะมีต้น เอ่อ หูกวาง มีต้นคูณ แบบมีความรู้สึกว่าในนี้เขามีแต่ต้นไม้ที่ดีๆมากเลยนะ ก็คือมีต้นคูณนะคะ ต้นชวนชมก็มีนะคะ แล้วก็ต้นแผ่บารมีนะคะ แล้วเมื่อกี้พี่นัทบอกว่าไอ้นั่นต้นอะไรนะคะ
คิด คิดว่าเป็นหยกค่ะ หยก
หยกเหรอไม่แน่ใจเนาะ
หยกเขียวหยกจัก หยกจักรพรรดิค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็สวยงาม
แล้วก็มีต้นไผ่
นี
ต้น่ไผ่กอใหญ่
ต้นไผ่กอใหญ่นะครับ ให้ความร่มเย็นสวยงามเลยนะครับผม
ใช่ ใช่
เป็นบ้านที่เงียบสงบนะครับ สะดวกปลอดภัยแน่
ค่ะ
ๆ นะครับ แถมราคาเนี่ย
ถูกมากน่าซื้อเลย
ถูกมากนะครับ น่าซื้อมากนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ
ใช่
มองเห็นศักยภาพของที่ดินแปลงนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถพัฒนาไปในทิศทางต่าง ๆ ได้มากมายนะครับ ก็โทรสอบถามเรามาได้เลยนะครับผม
ใช่ เยี่ยมมากค่ะแปลงนี้ดีมากๆเลยต้องกดไลค์
ดีมาก ๆเลย
ต้องกดไลค์
<chuckles>
เพราะว่าราคาถูก
ราคาถูก
ราคาแบบจิ อ่า บอกราคาไปแล้วทางแชทนะคะ ลูกค้าทักได้ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะโทรหาแหม่มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้นะคะ แปลงนี้ขายถูก เนื้อที่เยอะ มีโฉนด พร้อมโอน ไม่ติดจำนองเลยนะคะ ลูกค้าพร้อมวันจันทร์ก็ไปโอนวันจันทร์ได้เลยแต่ว่าต้องนัดเจ้าของก่อน
ว้าว <laughs>
<laughs> ว่าเขามาได้หรือเปล่านะคะ อาจจะแจ้งล่วงหน้านิดหน่อย อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยเราไปสำรวจข้างในมาแล้วนะคะ คือคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้ไปถ่ายบ้าน เพราะว่ามีคนอยู่อาศัย แต่ปัจจุบันนี้ก็คือไม่มีคนอยู่อาศัยแล้ว เขาเปลี่ยนเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้างในเนี้ยก็จะเป็นบ้านแบบโล่งๆเลย ซึ่งแบบเข้าไปดูแล้วบ้านก็กว้างนะคะ ก็คือเป็นแบบ เอ่อ ห้อง ห้องขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีส่วนที่เป็นครัว มีห้องน้ำติดเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มีส่วนที่เราพาไปดูไอ้ตรงที่เก็บของแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีที่จอดรถตรงนี้ด้วยเป็นโรงรถตรงนี้
โรงรถตรงนี้ได้นะครับก็สามารถต่อเติมได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ
ใช่ ต่อเติมได้เยอะมาก แล้วเพื่อนบ้านก็เยอะด้วยเพื่อนบ้านเยอะมีบ้านหลังใหญ่
เพื่อนบ้านด้วยนะครับแบบว่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ
บ้านหลังใหญ่สวยๆ ตรงนี้เราอยู่นี่ลมเย็นมาก
ร่มเย็นมากนะครับ
ลมเย็นมากสบาย
ก็ที่แจ้งลูกค้าทุกท่านไปนะครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า บรรยากาศของจังหวัดนครราชสีมา
อากาศดีมากเย็นสบายเนี่ย
เย็นมากอากาศดีมากเลย ใครมาท่องเที่ยวนะ
เย็นขนาดต้องใส่แขนยาว มันหนาว
เห็นน้อง เพิ่งเห็นน้องแหม่มใส่แขนยาวเลยค่ะ ถ่ายคลิปนะคะ <chuckles>
มันหนาวใช่ มัน มันมีความรู้สึกว่าอากาศเย็นเหมือนเราอยู่ปากช่องเขาใหญ่อะไรเงี้ย แต่ราคาแปลงนี้เราถูกมากๆเลยนะ ราคาเราถูกมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ บรรยากาศจริงๆของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับว่า
ค่ะ ใช่
มี อ่า บรรยากาศเป็นไง รูปแปลงเป็นยังไงนะครับ ณ สถานที่จริงเป็นยังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เวลาบ่ายหนึ่งนะครับ บ่ายหนึ่งพอดีนะครับแต่อากาศยังเย็นมากๆเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ
อ่าบ่ายโมงแล้ว ใช่
ก็
ลมเย็นนะดูจากต้นไม้ลมเย็นสบายจังเลยอ่ะ
ต้นไม้นะครับ ลมเย็นมากเลยนะครับ หากลูกค้าทุกท่านนะครับ อยากชมนะครับ อ่า เรามีคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ
เราถ่ายมาจากถนนสุรนารายณ์นะครับ
ค่ะ
ผ่านมาถนนสองสองหกอะครับ อ่า
ค่ะ
ราชสีมาโชคชัยนะครับ
ไอ้สองสองสี่ก่อนใช่ไหมคะสองสองสี่เนาะแล้วก็สองสองหก
ผ่านมาทาง ใช่ค่ะแล้วก็ซอยแล้วก็สองสองหก แล้วก็มาตรงแยกหัวทะเลนะครับแล้วก็วิ่ง่มาตามถนนเพชรมาตุคลาจนถึงบ้านนะครับลูกค้าสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม
ใช ใช่ค่ะ
อ่า ว่า อ่า เนื้อที่ก่อนจะมา อ่า ก่อน ก่อนจะมาบ้านหลังเนี้ย ผ่านอะไรมาบ้าง มี มี อ่า
ใช่ ผ่านตลาดผ่านอะไรเยอะไปหมดเลย
ไกล ตลาดชุมชน อืม
โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ผ่านปั๊มน้ำมัน ผ่าน เอ่อ ศูนย์กระจายสินค้าของเซเว่นนะคะ ของ ซี พี ด้วยขนาดใหญ่ แล้วก็สำนักงานพื้นที่การศึกษานะคะ ผ่านโรงพยาบาลหัวทะเลนะคะ ผ่านตลาดด้วยนะคะ ตลาด เอ่อ ตรงดอนขวางนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของอะไรนะคะ ที่ ที่ตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนนานาชาติใช่ไหมที่พี่นัทบอกตรงนั้นโอเคเยอะมาก
ใช่ค่ะมีโรงเรียนนานาชาติด้วยเยอะมากนะครับก็เป็นอ่า
ใช่ สะดวกสบายการเดินทาง
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอยู่ในเมืองนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ในเมืองนะครับ
ถูกต้อง
เนื่องจากอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งในอำเภอเมืองราคาแบบนี้หายากมากแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่
ถ้าลูก
หายาก เพราะว่าแหม่มขายเป็นสองร้อยแปลงเนี่ย ราคาต่ำกว่าล้านอ่ะแหม่มยังไม่ได้ขายเลย
ไม่มีเลย <laughs>
ใช่แหม่มบอกเลยว่าแหม่มยังไม่ได้ขายแปลงอื่นเลยที่ต่ำกว่าล้านและอยู่ในเมืองนะคะ เพราะบางทีเนี่ยที่ดินนะคะก็ อ่า ราคาใกล้เคียงกัน แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จำนวนไร่ จำนวนพื้นที่อะเยอะกว่า ลูกค้าก็ต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ แต่แปลงนี้เนื้อที่กำลังพอดีอะค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง ล้านคือราคาถูกมากๆนะคะ แล้วเราได้ที่ตั้ง หนึ่ง งาน ห้าสิบ ตารางวา แล้วก็เขาทำรั้วให้แล้ว มีรั้ว มีครัว มีห้องนอน มีห้องเก็บของ แล้วก็มีโรงจอดรถนะคะ มีประตูนะคะ โอ้ย แล้วก็อ่า ไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไร ตรงครัวเนี้ยก็เทปูนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะ
ใช่ครับเทปูนพื้นเรียบร้อยครับ
ใช่เทปูนพื้น เพราะมันจะบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ย เราเห็นเนี่ย เหมือนอาจจะดูเป็นเหมือนบ้านสวน แต่มันก็ใช้เงินหลายบาทนะคะ
ใช่
ใช้เงินเยอะนะ เพราะว่าขนาดเราทำอะไรนะพี่นัทเราทำอ่า
เพิงพักเลย
แบบทำโรงโรงจอดรถที่บ้าน
โอ้โฮ
อันนี้แบบพูดนอกเรื่องนะ แต่แบบจะบอกว่าเราดูแบบเนี้ยเหมือนเหมือนมูลค่าไม่เยอะ แต่จริง ๆ ใช้เงินเยอะนะคะ ในการทำเนาะแต่นี่เขาทำให้แล้วแบบเยอะแล้วนะคะถ้าอะทำให้บางส่วนแล้วเดี๋ยวเรามารีโนเวทหรือว่าเราอาจจะไม่ชอบหลังนี้นะคะ อยากจะทำหลังใหม่ก็ปลูกเพิ่มได้อีกนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่ปลูกเพิ่มได้ เมื่อกี้แหม่มกำลังจะบอกว่าแหม่มทำโรงจอดรถที่บ้านคุณยายอะสังกะสี แค่เสาต่อมาจากนั้น เกือบหมื่น
<chuckles>
แค่นั้นนะเกือบหมื่นแล้วนะคะอ้อ
ตอนนี้ราคาของครับ
ฉะนั้นเนี่ย อันนี้เขาเทปูนนะ อะไรโอ้มันมันใช้เงินหลายบาทนะคะ แต่ว่านี่เรามีแล้วนะคะ เรามีให้แล้ว
ใช่ครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับบ้านหลังนี้นะครับเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาครับ ก็สอบถามเรามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปดแปด
ใช่ค่ะ
นะครับ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปใหม่นะครับ
ค่ะ อ่าพบกันคลิปใหม่วันนี้นะคะ จะบอกว่าถ้ามีเวลานะคะ ถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวขอโฆษณาก่อน แบมจะพาคุณผู้ชมวันนี้ตั้งใจว่าจะไปถ่ายคลิปที่ดินหนึ่งไร่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ อันนั้นจะเป็นหนึ่งไร่หรือว่าสี่ร้อยตารางวา ใกล้เขตอุตสาหกรรมหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย แล้วก็แปลงนี้ก็ราคาขายถูกเหมือนกัน แต่อย่างที่แบบแจ้งคือเนื้อที่ สี่ร้อย ตารางวา ก็ใช้เงินอ่าเจ็ด <laughs> ประมาณ สาม เท่าของแปลงนี้นะคะ ใช้เงินประมาณ สาม เท่าของแปลงนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่กดไลค์กด Subscribe ให้เรานะครับ หากเรามีโอกาสนะครับ เราจะไปถ่ายทำที่ดินนะครับ แปลงถูกๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ